เนี่ยปากกาเนี่ยปากกูมั่วปากใครพวกลีครับทุกคนครับติดใจอยากรู้ว่าแหล่งที่มาของเกมไอหา map เนี่ยอยากจะรู้ว่าผมยังมี skill ดีแค่ไหนแล้ววันนี้เราจะไปกดหาเล่นกันเลยดีกว่า Thailand THAIL มันมี2ตัว อยู่ไหนวะเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ซอยเฮฮาเฮ้ย อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะภาษีเจริญมีที่ล้างรถด้วยบ้านอะไรเดี๋ยวขอซูมก่อนศิวลีเหรอกรุงเทพเหรออ๋อนี่เพชรเกษม69ภาษีเจริญเพชรเกษมใช่ฝั่งธนไหมทนไม่ไหวแล้วกู บางเส บางเลนนี่บางเลนนะมีบางตาดองเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะผมว่ามาถึงกูก็โดนแล้วนะโดนต่อยแล้ว มันยากจังวะผมมาคุ้นชื่อเพชรเกษมมากเลยมันอยู่ตรงไหนนะตรงนี้มีเซเว่นอยู่นี่มันเข้าซอยหรือออกซอยทุกคนน่าจะผิดฝั่งนะผมว่าอาจจะไปอีกฝั่งหนึ่งดิเนี่ยซอยเนี้ยกูออกมาจากซอยเนี้ยกูอยู่ในซอยเนี้ยตอนแรกอะอยู่ในนั้นเลยอะมันคุ้นอยู่ในหัวแต่มันไม่รู้ตรงไหนอะอันนี้อะไรอะคลองภาษีเจริญเหรอตรงนี้วัดมีป้ายเอกชัยเหรอเส้นทางลัดเอกชัยเดี๋ยวนะโอ้มันมีป้ายฝั่งนี้ด้วยกาญจนาภิเษกบางบอนคณยาวกาญจนาภิเษกอันนี้มันคูบอนไม่ใช่คุณเชื่อมันเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนอะ แต่ว่ามันหาไม่เจออยู่ไหนวะถนนกาญจนาภิเษกเหรอซอยภาษีเจริญ23เพราะงั้นเราไม่ได้อยู่เราอยู่ภาษีเจริญเหมือนกันแต่ว่าขอย้อนกลับไปก่อนคือเมื่อกี้เราอยู่ภาษีเจริญใช่ไหมแต่ว่าต้องมีทั้งหนึ่งที่มันบอกซอยได้เลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้เหรอเนี่ยภาษีเจริญเนี่ยวัดปากน้ำภาษีเจริญผมว่าน่าจะอยู่โซนตรงนี้แหละประมาณนี้แน่ๆเลยใช่ใช่ไหมมันใช่ใช่ไหม ฝั่งใต้มีฝั่งเหนือหรือเปล่ามีฝั่งใต้ป่ะ มีตลาดภูเลยตรงนี้มันมีตลาดอยู่นะผมว่านะประมาณสักโซนตรงเนี้ยไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะลองดูเพราะว่าในนี้มันมีซอยอยู่อ๋อมันไม่ใช่ซอยนี่มันเป็นถนนเนี่ยมันต้องหาซอยลึกๆกว่าทุกคนอันนี้น่าจะเป็นถนนใหญ่แหละอาจจะโซนตรงนี้หรือเปล่าลองดู ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะทุกคนผมกดละไป โอ้โห11 กิโล มาถึงกูก็เดือดแล้ววันนี้ครับเป็นไงล่ะครับ11 กิโล มันอยู่ตรงโซนไหนเดี๋ยวผมขอดูนะคืออยากรู้เหมือนกันนี่เหรอเดี๋ยวนะมันถนนเส้นเดียวอะไม่ใช่ถนนคนละเส้นนี่ไงซอยที่กูออกมานี่ไงจากตรงนี้เลยนะภาษีเจริญเนี่ยนี่น่าจะเป็นฝั่งเหนือป่ะนี่จะเป็นฝั่งเหนือใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อน ฝั่งเหนือนี่ฝั่งใต้เนี่ยนะคือส่วนที่ขั้นคลองแหละโคตรยาก อุ้ยตรงนี้ตรงไหนอะ รถโคตรเยอะที่นี่ที่ไหนอะเดี๋ยวนะฮะร้านเผิงจิ๋มเผิงฝุ่ยเหรอเผิงติ๊กเผิงฝุ่ย มันไม่ใช่ประเทศไทยเดี๋ยว สี่แยกเลยเหรอมีแก๊ปฟู้ดนะร้านแสนพันมีร้านแสนหมื่นไหมล่ะร้านแสนร้อยนี่มันอยู่ในซอยหมู่บ้านในสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมเดานั้นออกไปปุ๊บอาจจะเจอแบบถนนหนทางที่มันใหญ่ขึ้นไงมีที่ล้างรถด้วยนะมีแพนด้าปะเฮ้ยถนนใหญ่เฮ้ยที่ไหนวะชุมชนสุอะไรอะสุริวิชัยเหรอต่างจังหวัดแน่ๆเลยอะเจอวัดในวัดก็อาจจะเป็นแลนด์มาร์กก็ได้ไงอยุธยาปะวัดหนองจะบกเหรอต้องมีอะไรให้ช่วยกูได้สิอันนี้น่าจะเป็นเอ้ยโอ้อืออาอือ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 
ทึกทิกทักเทะฮะทึงทึงทิงทิง
จังหวัดนครศรีธรรมราชตลาดกลางซื้อขายสินค้าสัตว์น้ำ โคราชที่กี้เขาบอกว่ามีวัดนี้อยู่วัดหนองจะบกเขตชุมชนด้วยนะเมื่อกี้วัดยองเยงวัดสามมิตรไอ้เหี้ยมันยากจังวะวัดหนองจะบกอ่ะแยกโชคชัยไม่เกี่ยววัดม่วงวัดป่าพิทักษ์ธรรมวัดมะลุมเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ วัดหนองโพ ปวดหัวมันอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้โหต้องหาแลนด์มาร์คเพิ่มผมขอหาแลนด์มาร์คเพิ่มก่อนนะเมื่อกี้ก็เป็นแลนด์มาร์คนะตลาดซื้อขายสัตว์น้ำอ่ะที่มันเป็นของเขตโคราชอ่ะอันนี้ก็เป็นวัดเหมือนกันเฮ้ยมันอยู่สี่แยกเลยสามแยกเหรอวัดอัมพวันบุญไทยพาณิชย์ซีเมนต์ขอเพิ่มระยะไกลไกลหน่อยขออีกที่หนึ่งนะวัดใหม่อัมพวันเหรอเซ็นทรัลโคราชอันนี้น่าจะอยู่ในตัวเมืองของเราอาจจะอยู่ในไม่ในตัวเมืองหรือเปล่าและอาจจะอยู่ในตัวเมืองก็ได้มันก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมดแต่วัดมันเยอะนะทุกคนวัดมันไม่ใช่น้อยนะเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะโอ้มีแต่วัดนะเนี่ยสงสัยเขารู้ว่าเราต้องมาหาวัดแน่ๆเลยใหม่อัมพวันวัดใหม่อัมพวัน โหยากจังโอ้ยไม่หาไม่เจอสปโรโปงแนวทำไมกูไม่รู้เยมันอยู่ตรงไหนทำไมไม่บอกผมว่ามันจะอยู่ตรงนี้ฮะผมไม่รู้มันจะไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรเพราะไม่ได้เป็นคนเขมรแล้วกูไปติดมาได้อย่างไร วัดโคตรเยอะจะเดินในแมปเนี่ยอาจจะเกิน10วัดเป็นไปได้อะเฮ้ยผมไม่นึกว่าวัดมันจะเยอะขนาดนี้อันนี้เป็นพิษณุโลกละผมไปไกลละโอ้โหผมมาไกลเกินสำนักงานขนส่งอันนี้ไม่ใช่อ่ะผมว่าถ้าอยู่ตรงโซนเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่จะโหมันจะเดาได้ถูกไงมันอยู่ตรงไหนนี่บักครามมึงนี่เอาตรงนะตอนเนี้ยคือแบบขาดแค่ตรงไหนเท่านั้นเฮ้ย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 บ้านลุงประตูอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันนี่ประดูตาไม่ดีเราเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนตรงนั้นแหละผมว่านะอันนี้มันถนนอะไรอ่ะอาจจะเจอแหล่งก็ได้นะถนนมุขมนตรีกองบัญชาการช่วยรบที่2อนุสาวรีย์ท้าวสุนารี อยู่ไหนไอ้เจอโรงพยาบาลค่ายสุนารีแล้วมันยากอะ กูจะร้องไห้โหนี่คือข้อเดียวที่กูตามหานานมากขอเดาว่าในเมืองแล้วกันนะคือไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงโซนตรงไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเมื่อกี้มันมีแหล่งน้ำใช่ไหมภาคที่2เหมือนกันนี่ไงกองทัพภาคที่2อันนี้ไม่ใช่ไหมอันเดียวกันไหมอันนี้กองบัญชาการช่วยรบเปล่าผมอาจจะเดาได้ละว่าประมาณตรงโซนไหนขอให้ใกล้ๆประมาณสักไม่เกิน50 กิโลเมตรแล้วกันนะอ่ะโซนตรงนี้อ่ะตรงสี่แยกนี่เลยนะขอแค่ว่าเกือบๆก็พอซ้ำกดไป โอ้โห 2.9 กิโลเมตร เกือบถึงอ่ะเนี่ยผมตกมาอยู่ตรงโซนนี้เลยนะตลาดหัวรถไฟโหมันห่างกันแค่ 2.9 กิโลเมตรสามารถเดินไปได้อะตลาดย่าโมอาจจะเป็นตลาดนี้หรือเปล่าที่คนอาจจะรู้จักเป็นแลนด์มาร์คหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเดอะมอลล์นครศรีธรรมราชนี่ผมก็ไม่รู้นะมันโซนไหนอะ เอ้ยผมขอไปดูข้างหน้านะเฮ้ยอุ้ย <laughs> เจอแหล่งครับที่ไหนอะอนามัย7กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขถนนชาตะพดุงเหรอถนนชาตะพดุงเราต้องสังเกตป้ายครับมหาวิทยาลัยศรีปทุม เอ้ยแต่หรือว่าอาจจะเป็นเส้นเข้ามาข้างในลึกอีกผมคิดว่าไม่แน่นะถ้าเกิดเราสมมติเราไปหามหาวิทยาลัยศรีปทุมอะใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันโรงเรียนอะโรงเรียนมหาไถศึกษาขอนแก่นขอนแก่นเหรอมหาวิทยาขอนแก่นใช่ไหมแล้วขอนแก่นอยู่ ขอนแก่นอยู่ไหนเอ้ยเจอละโรงพยาบาลขอนแก่นมหาเอ้ยนี่ป่ะมหาวิทยาลัยศรีกุม ว้าวหรือว่าที่เราออกมาเมื่อกี้มันเป็นศูนย์คลินิกศึกษามันเป็นศูนย์นี่ไงนี่ไงศรีปทุมเหรอเมื่อกี้เขาให้เลี้ยวมาเดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนนะอ้าวอยู่นี่นี่ว่านี่เจอละนี่เราเจอละมหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่น แต่ถ้าว่าเมื่อกี้เราออกมาใช่ไหมแล้วเราเข้าจากฝั่งนี้เราออกมาจากฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเช่าฝั่งนี้เดี๋ยวขอออกไปก่อนนะเพราะว่าเหมือนจะเจอแล้วแต่ว่าผมเมื่อกี้ออกมาจากซอยไหนวะไม่ใช่ซอยนี้ไปไกลแล้วอะซอยนี้เมื่อกี้กูเข้ามาจากซอยไหนเอ้ยไม่ใช่สิต้องเป็นซอยที่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะนี่ซอยนี้อาจจะใช่ป่าวะ ใช่ใช่แล้วเราก็ออกมาจากผมว่าต้องมีแลนด์มาร์คอื่นด้วยแหละอย่างเช่นอะไรดีอะแว่นตาท็อปเจริญไหมเปอร์โฟโต้ก๋วยเตี๋ยว IQ ขอนแก่นเหรอเดี๋ยวนะผมขอกลับไปก่อนนะ11 12พิซซ่าคอมพานีไม่มีเนาะตรงนี้ไม่มีวะหรือว่าอันนี้เหรอ เจอซอยแล้วผมจะทำให้เหลือแค่1 เมตรพอแล้ววันนี้เราจะเอาจริงครับไปเลยไปเลยไปเลยนี่เลยนะผมออกมาจากรูตรงนี้ซึ่งซอยเนี่ยมันจะเป็นสู่สามแยกใช่ไหมสามแยกจากตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีตึกอยู่ก่อนอันนี้เข้ามาในซอยใช่ไหม เจอหนึ่งแยกอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ Family Hotel แล้วก็ซอยนี้ V Place ใช่ไหมวิ่งเข้าไปตรงนี้มีเจอสามแยกอยู่ตรงนี้ตรงนี้แหละซอยนี้แหละผมว่าซอยนี้แหละแล้วเราก็อาจจะเหยียบเข้าไปเมื่อกี้ผมออกมาจากรูตรงไหนนะผมจุ่มอยู่ตรงเนี้ยมาเนี่ย เป็นสามแยกก่อนจะถึงสี่แยกตรงนี้เลยถูกหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวขอเช็คทีนึงนะก่อนที่จะกดขอเช็คถูกเพราะว่าอันนี้มันมีข้างหลังมันมีอะไรวะเดี๋ยวนะเพชรเพชรเนี่ยแหละนี่แหละเพชรเพชรเนี่ยที่มันเป็นห้องเช่าเหมือนกันตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในซอยที่ตอนที่ผมเกิดมาจากตรงนี้นะผมไม่ได้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ one two three โอ้ย 8 เมตรครับ คือสุดของ max point แล้วคือ 5,000 คือแบบเดินอยู่3 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 10 9 ก็ถึงแล้วว่ะ เฮ้ยตรงไหนอะโอ้โหพากูมาอยู่นี้เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะพื้นที่บริการทางหลวงบางปะกงชิดซ้ายเฮ้ยคุ้นมากอันนี้คุ้นมากจากใจคุ้นมากดูพอเอามันหลุดมาอยู่ในนี้โอเค นี่ทางเส้นนี้ไปบางแสนได้ครับเป็นทางหลวงทางมอเตอร์เวย์อะฉะเชิงเทราบางปะกงเนี่ยโอ้โหกูไม่ต้องสืบเลยตรงนี้กูพอรู้แต่ว่ามันมีอยู่2เส้นนะเส้นบุรพาวิถีใช่ไหมกรุงเทพชลบุรีสายใหม่อันนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งน่าจะใช่เส้นชลบุรีสายใหม่หรือเปล่ารู้ว่าขับไปทางไหนไงแต่สุวรรณภูมิบางปะกงครึ่งทางระหว่างตรงเนี้ยแหละลาดกระบังสุวรรณภูมิต้องวิ่งเข้าเส้นนี้หัวหมากรามคำแหงวิ่งเข้าเส้นนี้ใช่ชลบุรีสายใหม่ไม่ใช่บุรพาวิถีบุรพาวิถีมันเป็นอีกเส้นหนึ่งนี่ไงบางปะกงอยู่ตรงนี้เพราะงั้นแล้วอาจจะเป็นเส้นชลบุรีสายใหม่จุดพักรถเนี่ยมันอยู่ตรงโซนไหนวะอาจจะเป็นโซนนี้หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ไงจุดพักรถอยู่ตรงนี้แล้วก็เขาก็เลยมาประมาณสักตรงนี้แหละแต่ผมขอกลับไปก่อนนะเพราะว่าผมมาจากฝั่งเดี๋ยวนะผมลืมแล้วไม่ดิผมไม่ได้มาจากฝั่งนี้ผมมาจากทางนี้ทางกลับเราโอ้แต่เขาไม่ถ่ายหลายรอบนะเหมือนจะมีทั้งกลางวันกลางคืนตอนเย็นตอนเช้าด้วยอ่ะนี่เราอยู่ตรงสะพานนี้เมื่อกี้ผมเกิดมาจากสะพานเลยนะอาจจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนี่ผมจุ่มตรงนี้เลยนะ นี่แหละสถานีที่เราเกิดมาเมื่อกี้ตรงสะพานแม่น้ำบางปะกงใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า มา ไป อุ้ย283 เมตรครับไม่ใช่กิโลวันนี้คือกูมาเหนือมากพานพ่ออยู่ฝั่งขนูนมันพี่อยู่ฝั่งคนนี้หัวสะบานจนกันอาบน้ำกัน เนี่ยมันเป็นเส้นชลบุรีสายใหม่เดี๋ยวผมขอดูก่อนบุรพาวิถีมันเป็นเส้นยังไงอ๋อมันเป็นเส้นในนี่ทุกคนมันเป็นทางด่วนพิเศษบุรพาวิถีอ่ะมาจากในเมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นเส้นบางนาแหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมาได้ความรู้นะได้ความรู้แผนที่ คือยังไงอ่ะคือแบบ Google จริงๆผมไม่นึกว่า Google จะถ่ายในน้ำอย่างนี้ได้นะไม่ได้หรอแล้วมันไปไหนอ่ะคือขึ้นฝั่งหรืออะไรก็ได้ให้กูรู้จักได้ไหมอ่ะว้าว เดี๋ยวมันแบบ สัตหีบเหรอมีความเป็นไปได้ไหมอ๋อนี่ไงเขาถ่ายกันอย่างนี้นี่ทุกคนดูดิเหมือนเขาเอากล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเลยอ่ะแต่กล้องตัวนี้อาจจะเป็นตัวใหญ่มั้งที่ถ่ายได้360องศาสัตหีบชลบุรีอ่าวไทยผมว่าน่าจะอยู่อ่าวไทยเพราะว่าฝั่งเรามันจะมี2ฝั่งนี่ฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยแต่ซึ่งฝั่งเนี้ย มันไม่ใช่เนี่ยมันเห็นไหมตรงเนี้ยมันเป็นประเทศอีกฝั่งหนึ่งมันของอะไรของเวียดนามไปแล้วนี่เนี่ยข้างใต้ตรงนี้ก็จะเป็นของมาเลเซียน่าจะอยู่แถวประมาณ โซนตรงนี้แหละผมว่านะชลบุรีแหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ในน่านน้ำตรงไหนไงมันมีเยอะคิดว่าแค่ความคิดนะผมเทใจไปอยู่ตรงโซนเนี้ยประมาณนี้ยากกันนี้ไม่รู้จริงไม่รู้จริงลองดูแล้วกันนะไป โอ้โห เฮีย ไม่ใช่ชลบุรีว่ะสมุทรปราการนี่เฮีย กองโรงงานอิเล็กทรอนิกส์2ก็ไม่ใช่ทหารด้วย 1,619 point กับ198 โลที่ห่างกันโอ้แต่198 โลนี่มันคือโลทะลุนะแต่ถ้าเกิดของจริงอ่ะมันคือต้องอ้อมอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเรือนะคือประเด็นอ่ะผมไม่เคยว่า GPS ที่มันอยู่ในน้ำไงแต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นในทางเท้าทางถนนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพิพิธภัณฑ์ก็เคยเห็นแล้วไงได้ใช่ไหมที่ไหนก็ได้เหรอผมจะไปถ่ายใต้ดินได้ใช่ไหมสถานีรถไฟใต้ดินอย่างเงี้ยแบบเห็นภาพคนที่กำลัง วิที่ไหนขอทางออกก่อนมีไปรษณีย์ด้วยเจอแล้วทางออกหมู่บ้านโอ้โห โอ้โห ออกมาปุ๊บกี่ตัววะเดี๋ยวนะ อ้าว เฮ้ย อ้าวเฮ้ยหายเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายหมดเลยเฮ้ยยังไงอ่ะกรุงเทพแหละทุกคนครับแต่ว่ามันอยู่เขตไหนเท่านั้นเองเราออกไปอ่ะมันเส้นหลักอ่ะเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะบ้านสวน ร้านอาหารบ้านสวน65เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ อ่อนนุชอ่อนเอาเฮ้ยอ่อนนุช65แยก15อ่อนนุชแข็งนุช ไม่ก่อนแล้วกูเครียดเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะเจอละสาขาอ่อนนุชไปรษณีย์นี่อ่อนนุช66ซอย4โอ้มันไม่เรียงกันด้วยนะประเด็นเนี่ยเพราะงั้นแล้วอันต่อไปน่าจะเป็น65เอ้า เฮ้ย65ไปไหนอ่ะ อันนี้อะไร49เอาแล้ว66มันก็มีนะแต่65ไปไหนอ่ะอันนี้66อันนี้64อันนี้ต้องเป็น65สิ55/1 55ทับแยกแยกปุ๊บ55ทับแยกอีก61 64 65มาแล้วเจอ65แน่นอน63เจอแล้วโว้ยเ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 ว้ย65แยกเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะแยก15โอ้โห อันนี้แยก12นี่ร้านอาหารเราอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงแยก15บ้านสวนร้านอาหารบ้านสวน65ร้านอาหารบ้านสวน65เพราะงั้นแล้วเนี่ยตรงที่เราออกมาก็คือเป็นโซนตรงนี้นี่ขอย้อนกลับไปนะผมออกมาจากซอยตรงไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้เมื่อกี้เราออกมาตรงวงเวียนนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปทางนี้ผมบอกได้เลยว่าแน่นอนที่สุดนี่ผมอยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้ผมเกิดมาจากตรงนี้อันนี้แหละประมาณนี้แหละ ถูกไหมไม่รู้1 2 3โอ้ยเฮียโอ้ยยังได้อยู่ครับ129เมตร ช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนเงี้ยงูกูอยู่ไหน ไม่รู้เขาจัดเรียงยังไงนะแต่ว่า เนี่ยครับก็สำหรับคลิปนี้ผ่านบ้านใครกันหรือเปล่าบ้านหนูอยู่ตรงไหนครับบ้านผมอยู่ตรงไหนโรงเรียนผมอยู่ตรงไหนโรงเรียนอยู่ตรงไหนเกิดที่นี่ผมเกิดที่นู่นผมเคยกินข้าวผมเคยเดินผ่านผมเคยเลิกกับแฟนอยู่ตรงนี้บอกก็ได้ทุกคนครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Jiranon ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะไว้ติดตามด้วยล่ะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปนี้ครับผม